วันนี้เนจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่เป็นหนึ่งคาเฟ่ favorite ของเนทที่ซิดนีย์นะคะ เราจะฟินมากแค่ไหนถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วแบบมานั่งกินข้าวกินกาแฟตอนเช้าตรงเนี้ย คนเยอะมากแล้วก็ควันเยอะมากทำไมอ่ะ ก็เซ็งอ่ะนึกว่าจะได้นั่งในกว่านี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเน็ทอีกแล้วนะคะ วันนี้เน็ทจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่เป็นหนึ่งคาเฟ่ favorite ของเน็ทที่ซิดนีย์นะคะ ตอนนี้เน็ทอยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเนาะคาเฟ่นี้ชื่อคาเฟ่ว่าเซลเซียสใช่ไหม เซลเซียส ตอนนี้เน็ทอยู่ข้างหน้าทางลงเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่ามันบรรยากาศดีมากเน็ทก็เลยชอบมาก แต่ว่า เรื่องสถานที่ที่ตั้งเดี๋ยวเน็ทบอกอีกทีนะคะ เบฟอย่าเพิ่งไปมาถ่ายให้หนูก่อน
เดี๋ยวคนจะมาแย่งโต๊ะ
ก็คือคาเฟ่ตรงเนี้ยมันจะอยู่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยู่บนแพใช่ไหมเบฟ
ใช่
มันเหมือนอยู่บนแพท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบมันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่มุมดีที่สุด ก็คือต้องนั่งโต๊ะนั้นให้ได้ คนเยอะมากแล้วก็ควันเยอะมากทำไมอ่ะ เพื่อนๆปรากฏว่าโต๊ะเต็มนะคะ <laughs> มันมีแค่โต๊ะข้างหน้าเพราะว่าเน็ตมากัน5คนแต่ว่าเน็ตอะบุ๊กโต๊ะ2คนข้างในไว้เขาบอกว่าถ้ามีโต๊ะสำหรับ2คนข้างในตรงวิวสวยๆที่เน็ตบอกอะเดี๋ยวเน็ตจะย้ายเข้าไปแต่ตอนนี้นั่งข้างนอกรอก่อนพูดอีกทีที่นี่ชื่อว่าร้านเซลเซียสเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเน็ตจะแปะ IG ไว้ให้ด้วยนะคะ ที่นี่คือเก๋มากไม่ต้องมีพนักงานมารับอาหารเลยก็คือแบบสแกนแล้วก็เนี่ยเน็ตสแกนไปแล้วก็คือเราสั่งเมนูเขาเรียกอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สั่งอาหารในนี้ได้เลยเดี๋ยวเน็ตจะไปเลือกเมนูก่อน
เอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย
อันนี้คือ signature นะคะ
อันนี้น่ากินน่ะ
ดับไหนแล้ว
พี่เมย์
ฉันฐานะนางเอก
เป็น เขารินไม่เต็มแก้วให้เธอ
ทำไอ้นี่ IF กินครึ่งเดียว
ทำไอเอกินครึ่งเดียว ฮัลโหล Hi so fluffy ตอนนี้คือเซ็งเซ็งแล้วหนึ่ง เพราะว่าคนมันเยอะมากใช่ไหมคะ พวกนี้มากัน5คน ตอนแรกถ้า5คนอะก็คือต้องนั่งโต๊ะข้างหน้าเมื่อกี้ ก็เลยนั่งโต๊ะข้างหน้ากันไปก่อน แล้วเนทอะก็ขอนั่ง2คนข้างใน ข้างในก็คือตรงนี้ เนทคิดว่าเนทอาจจะได้นั่งแบบใกล้ๆข้างในมากกว่านี้ แต่ว่าคือได้นั่งโต๊ะสุดโต๊ะแรกของข้างในอะก็คือแบบ ติดตรงนี้เลยก็คือ ก็เซ็งอะนึกว่าจะได้นั่งในกว่านี้ ตอนนี้ <laughs> มันก็สวยแต่คืออยากข้างในมันสวยกว่าไง
แต่ก็ไม่เป็นไรเนทเคยมาแล้วแหละเมื่อ2 ปีก่อนอะ2 ปีที่แล้วเนทก็ได้นั่งโต๊ะนั้นแหละแต่ก็นะอย่างว่า
อยากให้เพื่อนๆดูอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกันนะคะ เน็ตพูดใหม่อีกทีเนาะร้านนี้อยู่ที่
เคลิบิลี่
เคลิบิลลี่นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้ แต่เดี๋ยวเน็ตมาแปะข้อมูลให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเน็ตไม่มั่นใจ แต่ถ้าสำหรับคนที่ขับรถมาจากในเมืองก็คือหาที่จอดรถยากมาก นั่งพวกรถไฟอะไรมาจะง่ายกว่า เซ็ง เพื่อนๆเห็นตรงโน้นไหมอ่ะ ตรงโน้นคือที่ที่เน็ตอยากนั่งเว้ย โต๊ะนั้นอ่ะ โต๊ะเนี่ย ตรงเนี้ยคือโต๊ะที่แบบมุมยอดฮิตเดี๋ยวเน็ตจะแปะรูปให้เพื่อนๆดู เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะเน็ตได้มาแล้วแหละ แต่ว่าอยากนั่งวันเนี้ยทำไงอ่ะ แล้วดูโต๊ะที่เน็ตนั่งเลยอ่ะ คือว่าถ้าบ้านเราอยู่ตรงนั้นอ่ะจะเห็นระเบียงนะ มันจะฟินมากแค่ไหนถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วแบบมานั่งกินข้าวกินกาแฟตอนเช้าตรงเนี้ย บ้านในฝันของฉัน คอนเทนต์ที่พี่เมย์ต้องทำกับเน็ตอันหน้าก็คือพี่ต้องมานั่งเล่าเรื่องวีซ่าของตัวเองให้เพื่อนๆฟังเข้าใจไหม ถ้าใครอยากฟังเรื่องราววีซ่าของพี่เมย์ตัวที่เราสองคนถืออยู่นะคะ ต้องรอดูนะคะ อาจจะเป็น 2-3 คลิปข้างหน้า <laughs> ต้องให้เวลาพี่เมย์รวบรวมนิดนึงนะคะ <laughs> งามแซ่บ เมื่อก่อนนะก็คือแบบถ้าจะมาเที่ยวที่ซิดนีย์ก็คือแบบจะได้เที่ยวกันวันจันทร์แล้ววันจันทร์จะเป็นวันที่คนไม่เยอะเนาะเพราะว่าทุกคนไปทำงานอะแต่ช่วงนี้มันคงเป็นแบบช่วงใกล้จะสิ้นปีด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วโควิดก็เพิ่งจะดีขึ้นคนเริ่มออกมาเที่ยวได้คือยุ่งทุกวันทุกที่ ทำใจ อุ้ยอร่อยนะ หวานหวานด้วยอะเน็ต มืด กลัวกลัว ตกลงไปนี่ก็คือเป็น citizen เลยนะคะ เป็น PR อัตโนมัติก็คือ
ก็คือกุศลธรรมะ
กุศลธรรมา ไอ้กล้องเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไง โอเคเนทขอจบคลิป <laughs> เที่ยวคาเฟ่ของเน็ตไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ ได้สิคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เน็ตพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่ที่เน็ตชอบนะคะ อาจจะแบบว่า เซ็งนิดนึงไม่ได้นั่งโต๊ะที่เน็ตอยากนั่ง ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวซิดนีย์นี่ก็เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งที่เน็ตแนะนำนะคะ กาแฟก็อร่อย อาหารก็อร่อย แล้วก็บรรยากาศก็ดีมาก หนูชอบที่สุดเลยเวลาอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เน็ตด้วยนะคะ ยังไม่ไปดี <laughs> พี่ฮัทคนดีพาแวะมาดูดอกจักระแหรนนะคะ ดอกจักระแหรนด้านะคะ ที่ออสเตรเลียช่วงเดือนนี้ค่ะ เดือนอะไรนะ เดือนนี้คือเดือน November เนาะ ตุลาพฤศจิกา มันเป็นช่วงที่แบบว่าฤดูเปลี่ยนจากหนาวเป็นร้อนใช่ไหมคะ แล้วดอกเนี้ยก็จะบานสะพรั่ง แล้วจุดตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะว่าอีต้นดอกจาการันด้าเนี่ยสวยงามที่สุดแล้ว เป็น check-in point ของซิดนีย์อีกที่หนึ่งเหมือนกันในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเนทจะถ่ายเพื่อนๆดูก่อน <laughs>